สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The Cloud Channel และนี่คือ The Cloud Series ครับ เรายังอยู่กับมหาจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์และตอนนี้เป็นตอนที่ แปด แล้วครับ เราจะพูดถึงราชสกุลฉัตรชัยครับ เป็นมหาสาขาที่ แปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยองค์ต้นราชสกุลนะครับ คือพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งองค์แรกนะครับ จะเรียนทหารช่าง ผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวง และเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และคมนาคม และยังเป็นผู้ที่ริเริ่มการค้นหาปิโตรเลียมเรียกได้ว่ากิจการปิโตรเลียมในประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งเรื่องราวของราชสกุลฉัตรชัยจะเป็นอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สามสิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติจากเจ้าจอมมันดาวาสกัลยาณมิตรครับ ธิดาของนายเสถียรรักษาเที่ยงกัลยาณมิตร กับพระนมปริกครับ ซึ่งเป็นพระนมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือ แม่ของเจ้าจอมมารดาวาสก็คือแม่นมที่เลี้ยงดูรัชกาลที่ห้ามาในวัยเยาว์นั่นเองครับ พระองค์เจ้าบุรฉัตรนะครับ ศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครับ จากนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ก็เสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ โดยทรงเข้าเรียนที่โรงเรียนฮาโรว์ จากนั้นก็ไปศึกษาต่อด้านโยธาธิการและวิศวกรรมครับที่ Trinity College มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์แล้วก็ไปเรียนต่อที่ที่แชทแฮมครับในโรงเรียนทหารช่างเป็นวิชาเกี่ยวกับทหารการช่างนะครับ จนเสร็จสิ้นการศึกษาที่อังกฤษ ก็ได้เดินทางไปศึกษาต่อในระดับสูงที่ฝรั่งเศสตามคำแนะนำของอาจารย์นะครับ ซึ่งทรงไปศึกษาเกี่ยวกับการทำทำนบเขื่อนขุดคลองนะครับ ในโรงเรียนขั้นต้นที่ฝรั่งเศส แล้วก็ขั้นสูงที่เนเธอร์แลนด์นะครับ เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำเขื่อนดังที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เพราะฉะนั้นระบบการดูแลชลประทานของเขาเนี่ยดีที่สุดในโลกพระองค์ก็เลยไปเรียนขั้นสูง ที่นั่นเองนะครับ หลังจากที่จัดการการศึกษาที่เนเธอร์แลนด์จบแล้วนะครับ พระองค์ก็เสด็จกลับที่อังกฤษครับ เพื่อที่จะส่งไปสอบเข้าเป็นสมาชิกของ The Institution of Civil Engineer ก็ประมาณแบบวิศวกรรมสถานของประเทศไทย ก็คือเป็นแบบอารมณ์แบบเป็นสมาคมด้านวิศวกรรมของอังกฤษ เพื่อจะได้ใบประกาศอนุญาตในการ ก่อสร้างทางวิศวกรรมนั่นเองนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ครับพระองค์เจ้าบุรฉัตรเสด็จกลับประเทศไทยแล้วก็ทรงเข้ารับราชการครั้งแรกที่ กรมยุทธนาธิการทหารบกในเหล่าทหารช่างจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ครับก็รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นองคมนตรีและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็โปรดเกล้า สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าต่างเจ้าต่างกรมนะครับที่ตำแหน่งพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมหมื่นกำแพงเพชรอัคโยธินตอนนี้ยังสะกดด้วยยังไม่ใช่อัครโยธินนะครับยังสะกดว่าอัคโยธินคือออ่างรอเรือรอเรือคอควายนะฮะยังไม่ใช่อัคระนะครับเดี๋ยวพระนามทรงกรมเนี่ยจะถูกให้สะกดใหม่ในเวลาต่อมา แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับก็ทรงดำรงตำแหน่งจเรทหารช่างพระองค์แรกตามมาด้วยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ก็ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ครับ มาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็ได้ไปดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งพระองค์แรกครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ก็ได้เลื่อนครับจากกรมหมื่นกำแพงเพชรอัคโยธินเป็นกรมขุนกำแพงเพชรอัคโยธิน แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับรัชกาลที่หกก็โปรดให้เลื่อนเป็นกรมหลวงซึ่งในโอกาสนี้เองครับในพระราชโองการสถาปนาเลื่อนพระยศของพระองค์เจ้าบุรฉัตรเนี่ยรัชกาลที่หกก็โปรดให้เปลี่ยนวิธีการสะกดชื่อกรมใหม่ครับจากกรมหลวงกำแพงเพชรอัคโยธินเป็นกรมหลวงกำแพงเพชรอัครโยธินนั่นเองครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมีการยุบรวมกรมกองในในเรื่องประหยัดงบประมาณราชการในตอนนั้นก็เลยมีการยุบกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงคมนาคมเข้าด้วยกันครับเรียกว่ากระทรวงพาณิชย์และคมนาคมแล้วกรมหลวงกำแพงเพชรก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงนี้พร้อมกับการเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงด้วย แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็โปรดให้เลื่อนไปดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินประชาธิป บดินทร์เจษฎาภาดาปิยมหาราชวงศ์วิสิทธิ์อเนกยันตระวิจิตรกฤตยโกศล วิมลรัตนมหาโยธาธิบดีราชธุรันทรีมโหฬารพาณิชยการคมนาคมอุดมรัตนไตรสารณธาดามัทวเมตตาชวาสายฉัตรชัยดิลกบพิตรแล้วก็เลื่อนให้ดำรงตำแหน่งอภิรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยครับ พระราชกิจที่พระราชกรณีพระราชกิจที่สำคัญที่สุดของ กรมพระกำแพงเพชรก็คือเรื่องของกิจการรถไฟครับซึ่งถือว่าเป็นกิจการที่มีความสำคัญในระดับรัฐมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าในการสร้างรัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการคมนาคมที่สามารถเชื่อมโยงส่วนต่างๆของประเทศเนี่ยให้เข้าเป็นรัฐเดียวกันได้เพราะฉะนั้นการคมนาคมขนส่งมีความสำคัญทั้งเรื่องยุทธศาสตร์ เศรษฐกิจสังคมการเมือง ซึ่งเริ่มเริ่มเดิมทีนะครับประเทศไทยเนี่ยเร่งรัดเรื่องนี้มากจึงใช้วิธีจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศครับมาดำเนินการทั้งหมด จนมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าครับพระองค์มองว่าไอ้กิจการคมนาคมเหล่านี้ไม่ควรจะอยู่ในมือของต่างชาติถึงแม้ว่าต่างชาติเหล่านี้เราจะจ้างมาและทุกคนก็จะซื่อสัตย์ปฏิบัติหน้าที่กับประเทศไทยก็ตามพระองค์เห็นว่าควรให้คนไทยเนี่ยเข้าไปบังคับการกิจการรถไฟแทนที่จะเป็นคนต่างชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ครับกรมพระกำแพงเพชรก็เลยได้รับได้ไปดำรงตำแหน่งเจ้ากรมรถไฟสายเหนือครับ จากนั้นเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด รัชกาลที่หกก็โปรดให้เอากรมรถไฟทั้งหลายซึ่งสมัยนั้นมันมีกรมรถไฟหลายกรมนะครับมีกรมรถไฟหลวงซึ่งดูแลพื้นที่ภาคกลางกรมรถไฟเหนือกรมรถไฟใต้กรมรถไฟตะวันออกกรมรถไฟอีสานอะไรเงี้ยย้ายๆกันเนี่ยนะฮะพระองค์ให้จับทั้งหมดมารวมกันครับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกรมรถไฟหลวงให้เหลืออยู่กรมเดียวแล้วก็ให้กรมพระกำแพงเพชรนี่แหละเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงเพราะว่าทรงจบด้านวิศวกรรมมาโดยเฉพาะวิศวกรรมโยธาธิการซึ่งมีความชำนาญมากเนี่ยนะครับกรมพระกำแพงเพชรได้พัฒนากิจการรถไฟครับโดยการขยายเส้นทางเดินรถไฟทั้งสายเหนือและสายใต้เข้าด้วยกันโดยทรงมีพระดำริว่าเส้นทางรถไฟของประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ทำมาเนี่ยในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ดีแล้วแต่สิ่งที่พระองค์ต้องการคือการเชื่อมเส้นทางรถไฟทั้งหมดครับให้สามารถวิ่งจากเหนือจดใต้เรียกได้ว่าวิ่งยาวตลอดเส้นทางครับรวมถึงการขยายเส้นทางจากตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่แค่ที่นครราชสีมาครับต้องการให้ขยายจนไปถึงอุบลราชธานีรวมถึงตะวันออกด้วยครับจากฉะเชิงเทราจะต้องไปจนถึงฉะต้องไปถึงอรัญญประเทศและทั้งหมดจะต้องรวมสามารถเดินทางเชื่อมต่อถึงกันได้ทั้งหมด แล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากการเชื่อมทางรถไฟหรือการขยายเส้นทางรถไฟทั้งหลายให้มันเป็นเส้นเดียวกันที่สามารถเดินทางถึงได้กันหมดแล้วเนี่ยกรมพระกำแพงเพชรยังเสนอต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าด้วยครับให้ซื้อรถจักรหัวรถจักรดีเซลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาแทนที่หัวรถจักรไอน้ำซึ่งมันล้าสมัยแล้ว แล้วรัชกาลที่หกก็ทรงอนุมัติตามนั้นทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่มีหัวรถจักรดีเซลมาใช้ แล้วก็เมื่อนำเอาหัวรถจักรดีเซลมาใช้ทำให้ต้องมีการนำเข้าน้ำมันอันเป็นเชื้อเพลิงหลักครับจากเดิมที่ใช้ถ่านหินดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กรมพระกำแพงเพชรก็เลยเริ่มเอาเครื่องเจาะสำรวจน้ำมันดิบจากต่างประเทศเนี่ยมาค้นหาค้นหาแหล่งน้ำมันในประเทศไทยเพราะว่าณตอนนั้นเราต้องนำเข้าแล้วมันก็มีค่าขนส่งที่ค่อนข้างสูงมาก ปรากฏว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีการขุดพบบ่อน้ำมันที่บ่อหลวงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทำให้กรมพระกำแพงเพชรเนี่ยได้เป็นผู้จัดตั้งคณะกรรมการค้นหาน้ำมันดิบและถ่านหิน ขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกด้วย ต่อมานะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเนี่ยก็โปรดให้ยุบกรมทางหลวงเนี่ยให้ไปรวมกับกรมทางรถไฟหลวงครับกรมพระกำแพงเพชรก็เลยได้รับหน้าที่นอกจากดูแลกิจการขยายรถไฟแล้วก็ต้องมาดูแลเรื่อง ถนนหนทางสะพานทั้งหลายทั่วประเทศด้วยก็มีการขยายสร้างสะพานหลายแห่งเลยครับที่เป็นนโยบายภายใต้การบริหารงานของกรมพระกำแพงเพชรตั้งแต่สะพานกษัตริย์ศึกครับสะพานข้ามทางรถไฟแห่งแรกของไทยสะพานรัษฎาภิเษกจังหวัดลำปางสะพานพระรามหกรวมถึงโครงการก่อสร้างสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือสะพานพุทธนั่นเองครับ แล้วก็เนื่องจากทรงทำงานด้านคมนาคมนะครับซึ่งซึ่งงานนี้มันยังรวมถึงเรื่องกิจการการสื่อสารด้วยซึ่งมันก็สำคัญไม่แพ้กันกรมพระกำแพงเพชรเลยกลายเป็นผู้ที่เริ่มนำเอาวิทยาการการสื่อสารสมัยใหม่เข้ามาในประเทศไทยครับทรงจากเดิมที่มันมีแค่โทรเลขทรงเริ่มเอาการเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงขนาดเล็กครับแล้วก็นำเครื่องวิทยุกระจายเสียงคลื่นสั้นเนี่ยเข้ามาทดลองแล้วก็เปิดกิจการส่งวิทยาวิทยุกระจายเสียงครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่สถานีกรุงเทพณพญาไทครับซึ่งเป็นสถานีแรกด้วยซึ่งกรมพระกำแพงเพชรเป็นผู้บุกเบิกขึ้นมาเองแล้วก็ทรงเป็นบุคคลแรกด้วยครับที่ผลักดันให้มีการจัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ครั้งแรกในประเทศไทยเพราะว่าทรงต้องการให้ television ในสมัยนั้นยังก็คือโทรทัศน์นี่แหละฮะ เข้ามาแพร่ภาพหรือใช้ในการสื่อสารในประเทศแต่ว่าโครงการนี้ไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าไม่เป็นที่นิยมแล้วก็รู้สึกว่ามันมันดูเหมือนจะใหม่เกินไปคือคือเขายังพอใจกับการมีหนังสือพิมพ์และวิทยุปกติมากกว่าซึ่งกิจการวิทยุเนี่ยก็เพิ่งมีมาไม่นานนักนะฮะก็ดูเหมือนว่าโทรทัศน์จะเป็นสิ่งที่ ด้วยยุคสมัยนั้นด้วยครับกิจการโทรทัศน์ก็ค่อนข้างราคาสูงไม่น้อยทีเดียวกว่าจะพัฒนาให้มันแบบชาวบ้านมีในบ้านได้เนี่ยของยุโรปอเมริกาก็ใช้เวลาหลายสิบปีเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่านโยบายนี้เอ่อไม่ไม่ได้รับ ไม่ไม่ไม่ได้รับความนิยมสุดท้ายนโยบายนี้ก็เป็นอันว่าล้มเลิกไปครับเรียกได้ว่าก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองซะอีกโครงการนี้ก็ล้มพับไปแล้วและสำหรับประเทศไทยเองก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งเลยครับหลังการเปลี่ยนแปลงปกครองไปอีกระยะหนึ่งกว่าที่จอมพลแปลกพิบูลสงครามจะเริ่มรื้อฟื้นนโยบายโครงการโทรทัศน์เนี่ยกลับมาก็ช่วงสมัยที่จอมพลแปลกมาดำรงตำแหน่งรอบที่สองนะฮะสถานีวิทยุโทรทัศน์เพิ่งจะเริ่มมีในช่วงปีแบบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะ นอกจากนี้นะฮะ ในเมื่อโทรทัศน์มันโอเคมาไม่ได้แล้ววิทยุคลื่นสั้นเนี่ยได้อยู่พระองค์ก็เลยต้องหันไปที่ กิจการสื่อสารอื่นครับที่จะใช้ในการสื่อสารให้เร็วยิ่งขึ้น ทรงก็เลยมองว่าไปรษณีย์โทรเลขเนี่ยมันคือการสื่อสารที่เร็วที่สุดในยุคนั้น แต่เดิมเนี่ยสถานีทั้งหลายเนี่ยมันก็ดูกระจัดกระจายเนาะพระองค์ก็เลยมองว่าในเมื่อทางรถไฟมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วถ้าจะส่งสื่อสารอะไรพวกนี้ทำไมไม่อาศัยโครงข่ายของทางรถไฟด้วยซะเลยล่ะให้มันไปทางเดียวกันทั้งสายสัญญาณโทรเลขที่มันจะต้องส่งไปก็วิ่งตามสายสายไอทางรถไฟนี่แหละเพราะว่ามันเชื่อมถึงทุกที่แล้วรวมถึงการส่งไปรษณีย์ครับก็เอ๊ะหรือว่าควรจะที่จะมาในสถานีเคียงคู่กับสถานีรถไฟก็เลยกลายเป็นว่าโครงทั้งไปรษณีย์โทรเลขกับการรถไฟจึงเป็นเรื่องที่อยู่คู่กันมาครับเพราะว่าในสมัยนั้น ที่ทำการไปรษณีย์ที่ทำการโทรเลขจะมาส่งไปรษณีย์ส่งโทรเลขก็ต้องมาที่สถานีรถไฟถ้าใครดูหนังย้อนยุคหนังพีเรียดละครพีเรียดที่เขาทำนะฮะเราจะเห็นหรืออ่านแบบนิยายย้อนยุคเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า จะไปส่งโทรเลขไปที่ไหนไปที่สถานีรถไฟซึ่งสถานีรถไฟอยู่ไหนอยู่ในตัวเมืองและจะมีต้องมีตลาดอยู่หน้าสถานีทุกที่เลยเพราะว่าพอสถานีรถไฟมันไปถึงตรงไหนความเจริญมันก็ไปถึงตรงนั้นถูกไหมครับตัวเมืองมันจะอยู่เกาะแถวสถานีรถไฟแหละก็จะเป็นตัวเมืองเพราะฉะนั้นไอสถานีเหล่านี้ก็เลยต้องไปตั้งอยู่กันครับเพื่อจะใช้โครงข่ายเดียวกันในการส่งสัญญาณขนส่งจดหมายพัสดุธนาณัติทางโทรธนาณัติทั้งหลายเนี่ยขนส่งพัสดุใช้รถไฟหมดเลยรวมถึงการติดต่อทางโทรศัพท์และวิทยุโทรเลขเองครับก็ใช้สายในโครงข่ายของรถไฟซึ่ง โทรศัพท์เนี่ยถูกเอามาใช้ครั้งแรกกับกิจการรถไฟนะครับเพื่อที่ได้แบบว่าโทรสื่อสารกันได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นมากกว่าการแบบมานั่งแกะสัญญาณเทเลแกรมแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยนะฮะก็จะทำได้เร็วขึ้นนอกจากนี้นะครับพระองค์ยังสนใจเรื่องการบินด้วยครับแต่ไม่ใช่การบินทหารนะครับการบินทหารเนี่ยเป็นเจ้านายอีกอีกสองพระองค์ที่สนใจแต่ว่ากรมพระกำแพงเพชรสนใจการบินเหมือนกันครับแต่เป็นการบินพลเรือนคือการบินเพื่อการพาณิชย์ขนส่งโดยสารเพราะท่านมองว่ามันเอามาใช้ในการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจได้แล้วก็เรียกได้ว่าในขณะที่ กรมหลวงนครชัยศรีกับกรมหลวงพิษณุโลกเนี่ยส่งเสริมกิจการทหารอากาศ กรมพระกำแพงเพชรครับก็เป็นผู้ส่งเสริมกิจการด้านการบินพลเรือนหรือการบินพาณิชย์ในประเทศไทยด้วย นอกจากนี้นะครับทรงมีพระดำริเห็นชอบในอุดมการณ์ของสมาคมโรตารีครับเลยได้มีการจัดตั้งสมาคมโรตารีแห่งแรกในประเทศไทยครับชื่อว่าสมาคมโรตารีกรุงเทพ มีสมาชิกก่อตั้งในหกสิบเก้าท่านซึ่งมีสัญชาติต่างๆอยู่ด้วยกันถึงสิบห้าชาติเลยนะครับมีพระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรีคนแรกเนี่ยเป็นสมาชิกก่อตั้งหนึ่งท่านด้วย การประชุมก่อตั้งขึ้นที่พระราชวังพญาไทครับปัจจุบันคือโรงพยาบาลพระมงกุฎที่ถนนราชวิถีโดยกรมพระกำแพงเพชรเนี่ยได้เป็นนายกก่อตั้งสโมสรคนแรกนั่นเองและเมื่อการเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นครับกรมพระกำแพงเพชรเนี่ยถูกปลดออกจากทุกตำแหน่งแต่ว่าพระองค์เนี่ยได้รับอนุญาตให้ประทับอยู่ในประเทศไทยต่อครับพระองค์ก็อยู่ในประเทศไทยอยู่จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับก็ทรงขออนุญาตรัฐบาลเนี่ยเพื่อจะเสด็จไปรักษาพระองค์ที่ประเทศสิงคโปร์และทรงก็รักษาพระองค์อยู่จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่โรงพยาบาลแห่งชาติสิงคโปร์ครับสิริพระชันษา ห้าสิบห้า ปี สาเหตุการประชวรจนสิ้นพระชนม์เนี่ยนะครับปรากฏในพระหัตถเลขาที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยทรงมีไปถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุปติวงศ์ซึ่งรวมอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าสารสมเด็จนี่แหละครับว่ากรมพระกำแพงเพชรอัครอัครโยธินเนี่ยทรงกินเลี้ยงขนาดใหญ่ทั้งวันจนประชวรพระนาภีก็คือท้องเสียนะครับรักษาถึงสามวันพระอาการไม่ทุเลาวันที่สี่แพทย์จึงเชิญเสด็จไปโรงพยาบาลเสด็จไปได้สองชั่วโมงพระหทัยก็หยุดเต้น ทั้งนี้นะครับพระชายาได้ขออนุญาตเชิญพระศพกลับภายในปีนั้นเองแล้วก็คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเนี่ยได้ให้จัดมีพระราชพิธีพระศพที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและมีการพระราชทานเพลิงพระศพที่วัดเทพศิรินทราวาสครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับเสกสมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์ครับเสกสมรสเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาพฤศจิกายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกโดยทั้งสองพระองค์เนี่ยเป็นพระองค์เจ้าที่มีพระยศเสมอกันครับคือพระองค์เจ้าชั้นเดียวกันทำให้พระโอรสและพระธิดาที่ประสูติออกมาจากพระองค์เจ้าประภาวสินนฤมลเนี่ยมีพระอิสริยศเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโดยกำเนิดครับไม่ต้องมีการสถาปนายศใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ครับทรงยังมีการรับหม่อมห้ามด้วยครับซึ่งก็มีอยู่หลายท่านได้แก่เจ้าละดาคำณเชียงใหม่ครับธิดาเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์หม่อมเพี้ยนสุรคุปหม่อมเผือดพึงรักวงศ์หม่อมบัวผันอินทรสูตรหม่อมจำลองชลานุเคราะห์และหม่อมเอื้อมอุรอรุณทัศน์รวมแล้วนะครับพระองค์มีพระโอรสพระธิดาทั้งสิ้นเนี่ยสิบเอ็ดพระองค์ครับซึ่งก็มีดังต่อไปนี้ครับพระองค์ที่หนึ่งครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามายุรฉัตรครับประสูติจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลประสูติเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกครับทรงเข้าเรียนที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่เจ็ดนะครับพระองค์เจ้ามายุรฉัตรเนี่ย ได้รับหน้าที่เชิญเครื่องประกอบพยศในพระราชพิธีเฉลิมพระมณเฑียรครับโดยเป็นผู้เชิญพานพระกรศักดิ์สิทธิ์และก็อุ้มไก่แจ้ นอกจากนี้นะครับทรงยังมีผลงานประพันธ์และงานเขียนรวมถึงงานแปลหลายเล่มครับเช่นชีวิตในต่างประเทศศิลปะการครองเรือนบันทึกความทรงจำในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามายุรฉัตรนะครับเสกสมรสกับหม่อมเจ้าโสภณภารไดยสวัสดิวัฒน์ครับพระโอรสในสมเด็จกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบมีโอรสหนึ่งคนครับคือนั่นก็คือหม่อมราชวงศ์พันธนภพสวัสดิวัฒน์ครับมีชื่อเดิมว่าหม่อมราชวงศ์ฉัตรโสภณ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามายุรฉัตรนะครับสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสิริพระชันษาหกสิบสี่ปีครับ พระองค์ที่สองครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรครับประสูติจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสินนฤมลประสูติเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าครับเข้าเรียนครั้งแรกที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ครับจากนั้นศึกไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษโดยเข้าเรียนที่โรงเรียนอีสต์บอร์นและก็โรงเรียนแฮโร จากนั้นก็ศึกษาต่อที่ New College มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดครับทรงสนพระทัยในด้านวิชาวรรณคดีและโบราณคดีแล้วก็โปรดการอ่านเป็นชีวิตจิตใจด้วยตอนที่กำลังศึกษาอยู่ที่อังกฤษนะครับตอนอายุสิบเก้าปีเนี่ยพระองค์ได้ทรงแปลลิลิตพระรอเนี่ยทั้งฉบับเลยนะฮะให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังบทแล้วก็ยังนิพนธ์บทละครชื่อ The Magic Lotus ซึ่งได้ทำการแสดงด้วยนะฮะที่อังกฤษเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วครับก็กลับมาเป็นอาจารย์ครับที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยทรงเป็นผู้บุกเบิกด้านเกี่ยวกับภาควิชาภาษาต่างประเทศให้มีความหลากหลายมากขึ้นจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับก็ได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพราะว่าพระองค์ก็ได้ไปบุกเบิกด้านการสอนวิชาภาษาต่างประเทศในคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันจากนั้นครับทรงได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยครับโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียและกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตผู้มีอำนาจพระผู้มีอำนาจเต็มประจำราชสำนักเนปาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เอกอัครราชเป็นเอกอัครราชทูตประจำราชสำนักอัฟกานิสถาน แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเอกอัครราชทูตประจำราชสำนักเดนมาร์กณกรุงโคเปนเฮเกนครับ พระองค์เจ้าเปรมพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรเนี่ยนะครับ มีความสามารถด้านอักษรศาสตร์ครับเป็นกวีแล้วก็เป็นนักแปลที่ใช้นามปากกาว่าเปรมชยาครับและยังดำรงตำแหน่งสุดท้ายก็คือเป็นกรรมการสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรรมการสภาวัฒนธรรมแห่งชาติผู้อำนวยการแผนกภาษาต่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายกสมาคมภาษาฝรั่งเศสกรรมการแห่งคณะกรรมการว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ พระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรนะครับเสกสมรสกับหม่อมงามจิตบุรฉัตรณอยุธยาครับสกุลเดิมสารศาสตร์บุตรีพระยาสารศาสตร์พลขันธ์รองสุนทนานนท์นั่นเองครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แต่ทั้งสองเนี่ยไม่มีบุตรด้วยกันนะครับทรงรับหม่อมหลวงธีรฉัตรบุรฉัตรบุตรของหม่อมเจ้าเฟื่องฉัตรฉัตรชัยพระคณิษฐาต่างมารดาเนี่ยนะครับมาเป็นโอรสบุญธรรมแล้วก็ทรงตั้งราชสกุลใหม่ครับว่าบุรฉัตรเพราะว่าเป็นแค่ลูกบุญธรรมไม่สามารถใช้นามสกุลฉัตรชัยได้นะฮะพระองค์พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรเนี่ยสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สิริพระชันษา หกสิบหก ปีครับ พระองค์ที่สามครับหม่อมเจ้าฉัตรสุดาฉัตรชัยครับประสูติจากเจ้าละดาคำณเชียงใหม่ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ทรงเสกสมรสครั้งแรกครับกับหม่อมเจ้าระวิพันธ์ไพโรจน์รพีพัฒน์พระโอรสในกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์มีพระธิดาหนึ่งคน ต่อมาก็ทรงหย่าครับแล้วก็สมรสครั้งที่สองกับนายณรงค์วงศ์ทองศรีทำให้ต้องลาออกจากฐานันดรศักดิ์นะครับแล้วก็เนื่องจากได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในก็เลยมีฐานะเป็นท่านผู้หญิงฉัตรสุดาวงศ์ทองศรี ทั้งสองมีบุตรด้วยกันสามคนนะครับท่านผู้หญิงฉัตรสุดาเนี่ยเคยทำงานในบริษัทการบินไทยด้วยนะครับเป็นแอร์โฮสเตสและภายหลังเกษียณเนี่ยก็ได้ทำงานถวายเป็นนางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับและเป็นที่ปรึกษามูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือครับ ท่านผู้หญิงฉัตรสุดาวงศ์ทองศรีถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปีครับ พระองค์ที่สี่ครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรครับประสูติจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงเสกสมรสกับหม่อมเจ้าอุทัยเฉลิมลาภวุฒิชัยครับโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกร มีพระโอรสธิดาสองคน พระองค์เจ้าวิมลฉัตรนะครับทรงจบการศึกษาด้านอักษรศาสตร์ครับแล้วก็ทรงเริ่มการทำงานในอาชีพครูภาษาอังกฤษที่โรงเรียนมาแตดีอีพร้อมกับเป็นผู้ตรวจพิสูจน์อักษรให้กับหนังสือพิมพ์สแตนดาร์ดครับจากนั้นก็รับไปรับหน้าที่นะครับเป็นโฆษกภาคภาษาไทยของสถานีวิทยุ บี บี ซี ก่อนจะรับหน้าที่อ่านข่าวภาคภาษาอังกฤษของกรมประชาสัมพันธ์เป็นเจ้าหน้าที่สำนักแถลงข่าวและรองกงสุลแผนกวีซ่าของสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยและก็เป็นอาจารย์ภาควิชาภาษาอังกฤษคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ยังทรงทำงานด้านการกุศลเป็นจำนวนมากนะครับพระองค์ก็เลยกลายเป็นที่รู้จักในวงสังคม วันที่สามธันวาคมปี สองพันเก้า ครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรเข้ารักษาอาการประชวรที่โรงพยาบาลพระรามเก้าก่อนจะสิ้นพระชนม์ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงและไตวายเฉียบพลันในวันที่ห้าธันวาคมปี สองพันเก้า ครับสิริพระชันษา แปดสิบแปด ปีนับเป็นพระบรมวงศ์ชั้นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระองค์สุดท้ายของประเทศไทยครับ พระองค์ที่ห้าครับหม่อมเจ้ากาญจนฉัตรฉัตรชัยครับประสูติจากหม่อมเพี้ยนสุรคุปประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับเสกสมรสกับหม่อมเจ้าประสมสวัสดิ์สุขสวัสดิ์พระโอรสในกรมหลวงอดิศรอุดมเดชครับมีพระโอรสธิดาสี่คน หม่อมเจ้ากาญจนฉัตรสิ้นชีพิจักไสเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สิริพระชันษา หกสิบหก ปีครับ พระองค์ที่หกหม่อมเจ้าภัทรภัทรดาฉัตรชัยประสูติจากเจ้าลดาคำณเชียงใหม่ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เสกสมรสกับหม่อมเจ้าพีริยดิษฐ์ดิษกุลโอรสพระโอรสในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพมีพระโอรสธิดาสองคน หม่อมเจ้าภัทรลดาสิ้นชีพพระสายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันแปด สิริพระจันษา แปดสิบสี่ ปี พระองค์ที่เจ็ดหม่อมเจ้าสุรฉัตรฉัตรชัยประสูติจากหม่อมเผือดพึงรักวงศ์ประสูติเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เสกสมรสกับรัชดาอิสรเสนาณอยุธยาธิดาหลวงพิสูจน์พานิชลักษณ์หม่อมหลวงเพิ่มยศอิสรเสนาครับไม่มีบุตรด้วยกันแล้วก็ต่อมาก็ทรงหย่าแล้วก็สมรสอีกครั้งหนึ่งกับหม่อมราชวงศ์เรืองรำไพชุมพลครับ ธิดาในหม่อมเจ้าธานีเสริงสงัดชุมพลมีโอรสสองคน หม่อมเจ้าสุรฉัตรสิ้นชีพตักใสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สิริพระชันษา หกสิบสี่ ปีครับ พระองค์ที่แปดครับหม่อมเจ้าเฟื่องฉัตรฉัตรชัยครับประสูติจากหม่อมบัวผันอินทรสูตรประสูติเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับต่อมาทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์พัฒนพิพัฒนดิษฐ์ดิษกุลมีบุตรธิดาสี่คนท่านผู้หญิงเฟื่องฉัตรดิษกุลถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมปี สองพันสี่ ครับสิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี พระองค์ที่เก้าหม่อมเจ้าฮิรัญฉัตรฉัตรชัยครับประสูติจากหม่อมจำลองชลานุเคราะห์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ต่อมาลาจะลาออกจากฐานันดรศักดิ์จากฐานันดรศักดิ์ครับเพื่อสมรสกับนายอัลเฟรดฟิทิมเบนวินเอ็ดเวิร์ดชาวอังกฤษครับมีบุตรธิดาสี่คนฮิรัญฉัตรเอ็ดเวิร์ดนะครับถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สิริอายุ หกสิบห้า ปีครับ พระองค์ที่สิบครับหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยครับประสูติจากหม่อมเอื้อมอรุณทัศน์ประสูติเมื่อวันที่ หก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ผู้ที่ทำงานในวงการภาพยนตร์นะครับโดยเฉพาะเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหลายย่อมรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีผมเชื่อว่าใครที่ทำงานในสาย ภาพยนตร์นะครับจะคุ้นเคยกับชื่อนี้มากเพราะว่าหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยเนี่ยถือเป็นผู้กำกับ ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของประเทศเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งคนเขียนบทแล้วก็เป็นทั้ง production เป็นผู้อำนวยการไม่ เป็นทำงานเบื้องหลังเป็นผู้เกี่ยวกับบุกเบิกงานเบื้องหลังหรืองานด้านภาพยนตร์สมัยใหม่มากโดยผลงานเรื่องแรกของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรเนี่ยคือเรื่องเจ้าแม่ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หม่อมเจ้าทิพยฉัตรนะครับมีผลงานการกำกับการแสดงมากมายเลยครับซึ่งหลังจากไปดูจาก list รายชื่อแล้วเนี่ยก็ดูว่าโอ้ยี่สิบสามสิบเรื่องทีเดียวก็มีหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเอ่ยมนรักอสูรเคหะสีแดงเฉลยศักดิ์ค่าความรักขอแค่คิดถึงรวมถึงภาพยนตร์เรื่องดังสองเรื่องเลยครับที่เป็นผลงานการกำกับของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรชัยนั่นคือเรื่องอีกครั้งครับซึ่งนำแสดงโดยธงชัยแม็กอินไตและอัญชลีจงคดีกิจครับและอีกเรื่องหนึ่งซึ่งดังมากๆเลยคือด้วยด้วยรักและผูกพันซึ่งนำแสดงโดยธงชัยแม็กอินไตและกาญจนาจินดาวัฒน์ครับซึ่งเรื่องด้วยรักและผูกพันเนี่ยนอกจากจะพี่เบิร์ตจะเป็นคนแสดงเป็นพระเอกแล้วนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้หม่อมเจ้าทิพยฉัตรเนี่ยยังให้เอาเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยเอามาจากในเพลงในอัลบั้มหาดทรายสายลมสองเราซึ่งเป็นอัลบั้มแรกของธงชัยแม็กอินไทยเนี่ยเข้ามาเป็นภาพเพลงประกอบภาพยนตร์ทั้งเรื่องเลยนะครับยิ่งทำให้อัลบั้มนี้มันดังเข้าไปอีกเรียกได้ว่าท่านชายเนี่ยช่วยพี่เบิร์ตโปรโมทผลงานตัวเองมากๆนอกจากนี้นะครับหม่อมเจ้าทิพยฉัตรชัยเนี่ยยังทรงประกอบกิจการร้านอาหารด้วยครับ หม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยนะครับสมรสกับหม่อมจารุณี หม่อมจารุศรีรัตนวราหะในฐานะหม่อมเอกครับมีโอรสธิดาสี่คนและทรงมีหม่อมรองสองคนคือหม่อมมันธนาบุญนาคมีโอรสหนึ่งคนครับกับหม่อมออนศรีลีนวัฒน์มีโอรสธิดาสามคนหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัยสิ้นตีพิจักษ์ใสเมื่อวันที่สิบสามมกราคมปีสองพันสิบครับที่วังที่ประทับใน อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหลังจากประชวรด้วยโรคพาร์กินสันมาแล้วเป็นเวลาถึงสิบห้าปีครับสิริพระชันษาเจ็ดสิบห้าปีครับและพระองค์ที่สิบเอ็ดครับ หม่อมเจ้าพิบูลฉัตรฉัตรชัยครับประสูติจากหม่อมบัวผันอินทรสูตรประสูติเมื่อวันที่สิบสองกันยายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ทรงไม่ได้สมรสนะครับแล้วก็สิ้นชีพพระไสยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกสิริพระชันษายี่สิบปีครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของราชสกุลฉัตรชัยเรียกได้ว่าณเวลานี้เราเดินทางมาเกินครึ่งทางของมหาจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์แล้วครับ สำหรับตอนต่อไปของมหาจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์เป็นตอนที่เก้าแล้วครับราชสกุลมหาสาขาที่เก้านั่นก็คือราชสกุลเพ็ญพัฒน์ครับซึ่งองค์ต้นราชสกุลก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมซึ่งเราหลายคนน่าจะรู้จักกันดีครับเพราะพระองค์คือผู้พระนิพนธ์เพลงไทยเดิมซึ่งดังที่สุดไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยเรารู้จักกันครับนั่นก็คือเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวของพระองค์จะเป็นยังไงและราชสกุลเพ็ญพัฒน์จะมีผู้ใดบ้างก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The Cloud Channel ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ